สำหรับคนไข้ที่มีปัญหางอเข่าขณะเดินนะครับ คนไข้สามารถฝึกพื้นฐานการงอเข่าในท่านอนได้นะครับ โดยท่าแรกนะครับ ให้คนไข้นอนหงายนะครับ แล้วก็พยายาม ยกขาขึ้นนะครับ งอเข่าขึ้นโดยส้นเท้าลากจากพื้นนะครับงอให้จนสุดนะครับ แล้วค่อยเหยียดออกนะครับ เหยียดออกพอเหยียดขาอีกหนึ่งสุดนะครับ แล้วก็ค่อยเหยียดขาข้างอ่อนแรงคือด้านซ้ายเข้ามาอย่างนี้นะครับ ลากขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เหยียดออกอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ให้จังหวะเท่ากันนะครับ ระหว่างข้างอ่อนแรงข้างซ้ายนะครับ กับข้างปกติข้างขวานะครับ ดูคุมจังหวะคุมการงอคุมคุณภาพด้วยครับนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานในการที่เราจะฝึกเดินฝึกงอเข่าขณะเดินนะครับ เพราะการเดินต้องยกขาแล้วงอเข่าดี นี่นะครับ ทำซ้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 ำจนคนไข้ทำได้นะครับ ถ้ายากขึ้นนะครับ ถ้าเก่งขึ้นให้เรายกลอยจากพื้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเก่งขึ้นนะครับ อย่ายกสูงนะครับ ยกแค่ประมาณสองนิ้วฟุตก็พอครับ ถ้าเก่งขึ้นเรายกขึ้น ยกลอยจากพื้นนะครับ โดยส้นเท้าลอยจากพื้นเพียงประมาณสองนิ้วฟุตครับ ท่าต่อไปนะครับ เราคุมการงอเข่านะครับ คุณภาพการงอขานะครับโดยการที่เราเอาส้นเท้านะครับไปแตะปลายนิ้วโป้งของขาข้างดีนะครับ แล้วก็มาแตะนะครับ ตรงเข่านะครับ มาแตะขาด้านใน นะครับ มาแตะหน้าแข้ง มาแตะข้อเท้านะครับ แล้วก็วาง เอาใหม่นะครับ มาแตะปลายเท้านะครับ แตะหน้าแข้งนะครับ แตะเข่านะครับ แตะต้นขาด้านในนะครับ แตะข้อเท้าแล้วก็วางนะครับโดยเวลาคนไข้ทำนะครับเวลายกนะครับ ห้ามแบะออกเยอะนะครับพยายามตั้งเข้ามาตรงๆนะครับ แล้วก็แปะนะครับเอาส้นเท้าแตะ ปลายเท้าข้อเท้านะครับ เข่าด้านในนะครับ ขาด้านในนะครับหน้าแข้ง ข้อเท้าแล้วก็วางนะครับ ฝึกซ้ำๆนะครับจนคนไข้ทำได้นะครับ เป็นพื้นฐานในการที่เราจะให้คนไข้เดินนะครับสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเวลาเดินแล้วงอเข่าไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็เดินไม่สวยนะครับ